เขามีความหึงหวงในตัวของเราบ้างไหม นะคะ สำหรับคนที่เรากำลังคบอยู่คนที่เรา อ่ากำลังดีลอยู่นี้นะคะ เขาหึงหวงในตัวเราบ้างหรือเปล่า สามไม้เท้า สิบดาบ เก้าถ้วย เก้าไม้ The Lover Judgment มันเกินคำว่าหวง มันเกินคำว่าหึง นะคะ ถึงในไพ่หกใบที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย จะไม่ได้มีไพ่ The Moon ไพ่สี่เหรียญก็ตาม นะคะ แต่เขาขึ้นมาแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะหันหลังให้เขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะมองหาเรือลำใหม่หรือคนใหม่ คนรักคนใหม่ ตัวเขาเองอะ เป็นคนเจ้าสำราญนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะไปจากเขาหรือคุณคิดจะมองหาตัวเลือกทางเลือกใหม่เนี่ย ตัวเขาอะ ไม่ยอม มันเป็นความเจ็บปวด มันเหมือนการโดนหักหลังนะคะ เขาน่ะ เป็นเก้าถ้วย เป็นเก้าถ้วยหมายความว่า เป็นคนเจ้าสำราญ เป็นคนที่มีความเจ้าชู้ในตัว เป็นคนที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม มีคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ เขาสกัดกั้นคุณแน่นอน เขาจะไม่ได้มีโอกาสให้คุณได้แบบหันหลังให้เขาแล้วมองหาสิ่งสิ่งอื่นหรอกเนี่ย เก้าไม้เท้า เขาบล็อกคุณแน่นอน บล็อกไม่ให้ออกไปจากชีวิตเขานะคะ ถึงตัวเขาเองอ่ะจะมีความสัมพันธ์อื่นนะ The Lover เนาะ มีความสัมพันธ์อื่น มีความ นอกใจ นอกกาย นะคะ แต่เขาจะไม่ยอมโดนหักหลัง แน่นอน นะ เขาประกาศแน่นอนว่าคุณน่ะเป็นของเขา เนี่ยค่ะ Judgment ไพ่ไม่ได้บอกความหึงหวง แต่ไพ่บอกความไม่ยอม ไม่ยอมให้ มีคนอื่นแน่นอน เนี่ย คุณคือคนรักของเขา คุณคือแฟน คุณคือสามี คุณคือภรรยาของเขา เขาดูจะไม่ค่อยแสดงออกหรอกว่ารักคุณอะแต่ว่า ความรู้สึกในใจของเขาอะคือคุณเป็น safe zone ของเขา คุณเป็นความสบายใจเดียวที่มี The Lover อีกแล้วนะ The Lover ขึ้นมาทั้งสอง ทั้งทั้งสองใบเลย เพราะว่าสำรับนี้จะมี The Lover สองใบนะคะ ต่อให้คุณไปมีใครคนใหม่ที่ไม่ใช่เขาอ่ะ เขาจะทำให้พวกคุณเลิกกัน The Tower เลยตามแน่นอนนะคะ ตามรังควานพวกคุณแน่นอน ถ้าคุณคิดจะมีคนอื่นหรือคุณมีแล้วเนี่ย เขาจะทำให้คุณกลับมาอยู่กับเขา มันเกินคำว่าหึงไปแล้วลูกดวง เนี่ย เขาไม่ยอมโดนทิ้งโดนเทแน่นอนนะ ตัวเองมีได้คนอื่นห้ามมีอ่ะแบบเนี้ย และคุณ และเขามองว่าคุณกับเขาอ่ะ ต้องอยู่วนเวียนกันเป็นแบบนี้แหละ นะ เป็น infinity แบบนี้ มีบทบาทในชีวิตของกันและกันแบบนี้นะคะ take action แน่นอน ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขา เขาโดนนอกใจหรือเขาโดนหักหลังเนี่ย เขาไม่อยู่นิ่งแน่นอนค่ะ ประกาศตัวทันทีเลยว่าคุณคือของเขา ไม่ยอมแพ้ด้วย อืม และค่ะ แล้วว่า แล้วเขาอะทำสำเร็จด้วย อ่า เขาขึ้น The Winner เลย อืม